คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่หยาบ คายแล้ว ก็เนี่ยด้วยโปรดใช้จักรยานในการรับชมกันด้วยนะครับจุ๊บจุ๊บ เออกะกะว่าจะมาเงียวันละ
เอ้ยขอยมันโพสแถวดีวะเนี่ยโอ้ยให้ตายจริงเถอะ
อืม มาถึงที่ไหนเนี่ย
ให้ตาย
ที่ผลิตน้ำปลาเชงกันหรือเปล่าวะ
คือมีบัก กางอยู่ใกล้ๆนี่ดิ
โอ้ ดังนั้น
ยังก็ได้
ได้เวลาไปขโมยเพื่อมีมเกย์
เอ้ยแทนที่ยิงมันกูพอ
เออเอ้ย
เออมึงก็ยิงมันโดนตามกูตามตามเกมไม่เป็นที่
วิ่งหลบได้สวยๆงามๆ โอ้ อ่า
เฮ้ยพอเขาตามตามไอ้เด็กน้อยนั้นไปเร็ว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 เยี่ยม
ได้เวลาโอ้สองคนนั้นสินะ อืมขอมีมเกย์ไปซะ อืมเมื่อกี้ขอขอขอโทษดำเดินที่ดัดเสียงเมื่อกี้บอกเลยว่ามีมเกย์มันสุดยอด
เอ้ยอร่อยเอ้าไผ่วะ
เลยมีมเกย์กันปะ เอาตรงๆเลยว่าโคตร
เอออยากจะมีเรื่องบ่เข้ามา
สุดยอด และก็อีกอย่างหนึ่งแม่งจะแรปไปไหนวะ
มึงปล่อยกู
โอ้ บอกเลยว่าของมันใหญ่ของมันแรง
เอ้ยตายซะ
เอาฟังชัดๆเด้อว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งรอทั้งรวยเข้าใจป่ะ
อุ้ยใคร
เอ้ยแล้วก็บอกเลยว่าบ่ป่านี่
ใครอย่างไหน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าคิดจะมาแย่มเด็ดขาด
เออแซนวีด
จำไว้ เออไอ้บ้ามหน่อย มึงออกไปนะ มึงนั่งทับ ใคร เออ โคตรจุกเลยแม่งฟาดตรงไหนบ่ฟาดเสือกมาฟาดใครกู และแถมแย่งของกินไปด้วยเออ